ช่อค่ะ แล้วก็พาน้ำน่านมาขายกระทง พี่น่านขายสิคะ นี่กี่บาทครับ ขาย20ขาย15ใช่ไหม15 บาททอน ขายกระทง ให้ยาสิครับ โอ้ยน้ำน่านขายกระทงได้หนึ่งอันแล้วนะคะ นี่เห็นไหม ขายกระทง เนี่ย กระทงพี่น้ำน่านนะ เดี๋ยวกลับกล้องแป๊บนึง กระทง15 บาท ขายไปได้แล้วหนึ่งกระทง พี่น่าขายได้กี่อันแล้วลูก มันต้องเอาธูปลูกเอาธูปใส่ด้วยแล้วจิ้ม เอามัดเอาเทียนอ่ะ มัดกับธูปแล้วจิ้มเข้าไป อย่างนั้นมันไม่อยู่ลูก พี่น่าเอาธูปมา ไม่อยู่เชื่อแม่ดิ เอาเทียนอ่ะ มัดกับธูปแล้วก็เสียบลงไป ลองดูที่ไหนนะมีไหมในตะกร้าน่ะ
เอาไฟเย็นปักแทนได้ไหมอ่ะ
<laughs> ไฟเย็นปักแทน ได้ไม่ได้ ถามย่าหนิย่าอยู่ไหน กระทงนี่ฝีมือน้ำน่านนะ
ครับ อันนี้ ล้างมือนะเวลาจับ
นั่นเอาไอ้ ธูปจิ้มตรงนี้ให้มันเป็นรูก่อนแล้วถึงจะเอาเทียนจิ้ม หรือเอามัดก็ได้เอายางรัดรัดไว้ก่อน ก็เอามาสองอัน พี่นันทำกระทงขายครับ Hello สกิฟ นั่นทักทายมิสเตอร์สกิฟหน่อยสิ
ฮัลโหล
Today วันอะไร Today is
สงกรานต์ Day เอ๊ะไม่แหละ
ไม่ใช่สงกรานต์
ลอยกระทง Day
<laughs> ลอยกระทง festival ใช่ไหม นี่น้ำน่านทำกระทงขาย ร้องเพลงลอยกระทงได้ไหม
ทำไมมันเอ็นอย่างเงี้ย
พี่มัดให้แน่นสิคะ พี่มัดมันไม่แน่นอ่ะ
มันไม่เป็นอ่ะ
อะไร
พลุเสียงดังมากทุกคน มีขายกล้วยด้วย กระทงเยอะมาก ขายได้แค่อันเดียว นี่คือขั้นตอนการทำกระทง ต้องเอาใบนี้ ไปพันที่ตรง เขาเรียกอะไรอ่ะไอ้กลมๆนี้แล้วก็พัน แล้วหลังจากนั้นก็เอาตะปูเสียบเข้าไป ตรงนี้ เอาตะปูเสียบเข้าไปเสร็จแล้วก็ ใส่ใบไม้ใส่กลีบดอกเข้าไป มันก็จะกลายเป็นกระทงแล้วก็ใส่ดอกไม้ใส่ธูปใส่เทียน
อ่ะพี่น่าทำไหมทำกระทงเอาได้ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวพี่น่าสาธิตวิธีทำกระทงนะคะ
เกะกะครับ
เอากระทงไหมคะ15 บาทค่ะ พี่นาต้องตะโกนไงกระทงคะกระทง
ทำ
พี่นานั่งทำกระทงขายนะเนี่ย กระทงไหมครับ พี่นาต้องวางให้มันแบบเรียงเรียงกันเอาใบเลือกใบสวยๆเอาเลือกใบเท่าๆกัน
เลือกใบสวยๆให้เท่ากันใช่ไหม
เออ เอาหงายขึ้นดิเอาใบมันหงายขึ้นสิเออ เดี๋ยวพี่น้ำน่านทำกระทงขายเองนะเนี่ย
5 บาทจ้า15 บาท
น่านต้องตะโกนเอง กระทงไหมครับ น้ำน่าน น้ำน่าน making กระทง and sell พี่น่านเอามาชิดๆกันหน่อยดีลูก
ไม่เดี๋ยวมันต้องเหลือที่ปักกระทงให้
ฮะ
เดี๋ยวมันต้องเหลือที่ ให้เสียบ
ไม่เป็นไรนี่
ดอกด้วย
แต่ถ้าเกิดว่าเอามันห่างๆมันก็จะไม่สวยไง
ก็คือมันจะเอาใบไม้อีกอันนึงมาใส่
อ๋อโอเคโอเค
จะเอาใบไม้แบบประมาณเนี้ย เนี่ยจะได้ไหม
อ๋อ ได้ได้ได้
หรือว่าเอา
ก็พี่ก็ตัดกันดิ
แบบเดิมเนี้ยใส่ศีรษะ
ก็แล้วแต่ลูก ตะโกนด้วยกระทงไหมครับ กระทงไหมคะ15 บาท
คนมาเยอะเลย
Yes selling making and selling บอกสกิปที่ making กระทง and selling กระทง
Making กระทง and selling กระทง
กี่บาทครับ กระทงอะไรกี่บาท
15 บาท
15 บาท
And the beatboxing.
แกจะเบดบ็อก
เงียบแบบนี้สิ
15 บาทอีกกะโลก
ด้านนี้ดีกว่า
Thank you.
เขาดูตั้งศูนย์คนเนี่ย
สคิดว่าคุยอยู่นะ
น่าจะเห็นไม่แรง เลือกใบเล็ก
กินยำไหม
ไม่ได้อยากกินแล้วก็สั่ง
ๆเดี๋ยวแม่เป็นคนปักเทียนแล้วก็ใส่ธูป ใจใครจัง
<laughs> คนกำลังมางานมาลอยกระทงนะ คนเยอะมาก รถก็เยอะ คนก็เยอะ เดี๋ยวจะละไปไลฟ์ดูข้างหลัง ข้างหลังมันจะมี ข้างหลังจะ ตรงนี้มันติดน้ำปิงนะ แล้วเนี่ยถ้าข้างนี้มีร้านหมูกระทะ129 บาท นี่เป็นเซเว่น พี่มาพูดด้วยสิ เมาส์ด้วยดิ
มีสมาธิกับสิ่งที่จดจ่อสูง
ไปคุยไปด้วยทำไปด้วย
แม่รู้ไหมถ้าน้ำนานนั่งทำเนี่ย
ครับ
น้ำนาน เวลาถ้าน้ำท่วมน้ำนานจะไม่จม เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
น้ำนานจะจับสิ่งที่ทำสูงสูง
เหรอ กระทงไหมครับ15 บาทครับ อันเดียว15สองอัน20
แล้วทำไม2020อ่ะ
ลด
แค่5 บาท บอกหน่อยเอาอันที่มันเล็กๆแบบนี้ กระทงมันต้องมีความแตกต่างมันไม่ใช่เหมือนกันทุกอัน
อืม พี่ต้องวางให้มันแบบว่าพอดีขอบมันจะได้สวย
อย่างนี้เหรอ ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม
About 10 minutes per one.
สกิปถามพี่น่านว่า how long for making per one หนึ่งงานอะ หนึ่งงานอะใช้เวลา ฮัลโหลค่ะ
อันนี้ในตอนในช็อปอะ แจ้งว่าเป็นคนออก จะรถที่ไหนเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยว
มีที่เธอก่อน ยุงกัดลูกกับแม่ด้วยอ๋อ
ยุ่งเหรอ
ยุงกัดอ่ะซื้อเนี่ยพ่นพ่นไปป่ะ
เดี๋ยวนะ แป๊บนึงกดปิดตรงนี้ยังไงเนี่ย มันไม่ปิด